สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้เรา พามาที่ ทุ่งธรรมรังสีนะคะ ก็คืออยู่ในซอยวัดสุขใจของเรานี้นะคะ เมื่อวานเราไปทำงานกันที่ปากช่องเนาะวันนี้ก็ มาเคลียร์งานกันตอนเช้านิดหน่อยนะคะ ตอนเย็น เราก็จะมาทานข้าวกันที่นี่นะคะ บรรยากาศ ธรรมชาติแบบบ้านๆนะคะ ทุกคน <laughs> เราพาทนายมากินข้าวที่สวนนะคะ
อันนี้ด้วยเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วโน้นด้วยไหมน่ะอันโน้นอ่ะ เคยไปอ่ะ
ใช่ใช่ ปลากล้วยแมนเบิด
ฝั่งโน้นด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นู่นน่ะ
อันนี้สูบไปแล้ว
20 ไร่
อันนี้ยังไม่ได้สูบ
สูบอันนี้แหละยาย
วันนี้พาทนายฟาร์มเอ็มมาตกปลานะครับ แต่จะได้หรือเปล่านั้นต้องเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล
ใช่
แต่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่มันจะได้ปลาเพราะ
<laughs>
เพราะน้ำแห้งหมด
มาพักผ่อนสมองนะคะ มาทานข้าวที่ทุ่ง
ตกปลาเนี่ย
เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้สูบ
โอ้โหยาวเลย
อันนี้เป็นปลาจาระเม็ดค่ะ ที่เรา
ฝั่งโน้นด้วยป่ะเนี่ยบอกโน้นด้วยป่ะ
ใช่หมดเลย
อ๋อ
อันนี้ปลาจาระเม็ดนะคะ ที่เรากินกันวันนั้นแหละ
แค่คัน
เอาไปจากตรงนี้แหละ
ของคนละเจ้า
แล้วก็จากคันนี้ยาวไปสุด
แบบนี้
แล้วก็ยาวไปสุดนู้น
มาปลูกบ้านใหม่ๆบ้านนี้ปลูกใหม่ๆตอนมา
เป็นธรรมชาติ อีกที่หนึ่งนะคะ บ่อนี้สูบไปแล้วพักบ่ออยู่นะคะ ปลูกผักสวนครัวด้วย บรรยากาศธรรมชาติแบบบ้านๆของเรานะคะ FC ทนายจัดเองเลยนะคะ แกงไก่ใส่ฟักทอง น่ากิน หิวใช่ไหมคะลุงเนี่ย
ไม่ได้หิว
โอ้น่ากินได้กินก็เตะจมูกแล้ว แกงไก่ ใส่ฟักทอง ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือส้มตำค่ะทุกคน
เดี๋ยวพี่ทำเองเหรอพี่เนี่ย ทำโอ้ ลองดูดิทอดเอง
ลองดูสิเป็นยังไง อร่อยไหมลุง
อร่อยดีฟักทองมัน
ฟักทองละลายในปาก
ฟักทองละลายในปากเลยครับสำหรับคน
มีสะเดานะคะ
อร่อย
สำหรับวัยรุ่น
สะเดาน้ำปลาหวานอย่าเพิ่งอิ่มนะคะปลายังทอดไม่เสร็จเลยเป็นไงทนายเอ็ม
อันนี้อะไร หมูทอดกรอบ
หมูทอดกรอบ เราว่างเป็นหมูเด้อเจ้า
ปลาหวานข่อยบ่ต้องกินกับปลาเด้อ
ทำไมอะยาย
มันอร่อยในตัว
สูตรพิเศษอร่อยในตัวอีกแล้ว
นี่อะไรน้ำพริกเหรอ
ที่ปลาหวาน
พริกปลาหวานทานกับสะเดาค่ะ
น้ำพริกปลาหวาน
สะเดาลองชิมดิ
กินไม่เป็น
ก็ลองหน่อยๆไม่ต้องลองเยอะ
มีไก่หรือหมูเนี่ย
ขาดไม่ได้คือส้มตำ
นะนั่นนะ
ข้าวเหนียวโอ้ยข้าวเหนียวเป็นกระติบเลย
ไก่หรือหมู ไก่หรือหมูเนี่ย
ไก่เอ้ยหมูค่ะ
แล้วปลาพี่ปลาเป็นไงบ้าง
ปลาอยู่นู่นกำลังทำ
เรียกว่ายังไม่ได้ตกปลาเลย
ธรรมชาติ ใกล้จะมืดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ข้าวเที่ยงนะคะข้าวเที่ยงบวกข้าวมื้อเย็นเรา อร่อยมากทุกคน บรรยากาศ แบบ ธรรมชาติจริงๆบ้านๆจริงๆนะคะ ใครอยาก
บักนัดค่ะบักนัด
บักนัด
วันนี้เราก็พาทีมงานทีมทนายนะคะ มาทานข้าวในแบบธรรมชาตินะคะที่สวนธรรมรังสีนะคะในซอยวัดสุขใจซอย15สำหรับใครๆพี่ FC อยู่ใกล้ๆผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเล่นมาพักผ่อนได้นะคะเดี๋ยวจะบอกยายไว้ให้เนาะ ก็สำหรับFC นะคะที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านมาหลังบ้านก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ของเราเข้ามานะคะก็จะมีชาเขียวชาไทยแล้วก็นมชมพูแล้วก็สบู่นะคะในแบรนด์ของ SK เนาะ ก็ราคาเดิมโปรเดิมนะคะชา3กล่องสบู่2ก้อนจะคละรสก็ได้นะคะหรือใครที่จะชอบ ชาเขียวอย่างเดียวหรือชาไทยอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็คือตอนนี้เราก็จัดโปรโมชั่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ3กล่องบวกสบู่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะพี่ๆ FC ชา3กล่องบวกสบู่2ก้อนนะคะเดิม 2,048 บาทตอนนี้เราจัดส่งกันให้แบบฟรีๆเลยนะคะ เราคิดราคาแบบว่าน่ารักมากชา3กล่องสบู่2ก้อน 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ทั่วไทยนะคะ แล้วก็6 ชา 6 กล่องสบู่ 2 ก้อน 1,850 บาทนะคะ อันนี้ทานต่อเนื่องได้ 1 เดือนเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายระบบเผาผลาญนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะคะ สบู่ ขออภัยนะคะที่ยังดู <laughs> ยังจำโปรตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสบู่ 5 ก้อน 445 บาท จัดส่งฟรีนะคะ10 ก้อน 850 บาท เราก็จัดส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับ FC ท่านไหนที่ใช้แล้ว ถ้าดีก็บอกต่อกันนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ายังไม่ได้ใช้หรือยังไม่ได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราเข้ามาก็ขอเรียนเชิญนะคะ สนับสนุนกันเข้ามาอุดหนุนกันเข้ามานะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 062-225-3979 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะ สามารถโทรสอบถาม พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ก็จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบเราอยู่นะคะ สอบถามข้อมูลกันได้ตรงนั้นสรรพคุณอะไรอย่างเงี้ย เราก็พูดมากไม่ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครอยากรู้อยากลองก็ แอดกันเข้ามาถามกันเข้ามาสั่งไปลองได้นะคะ สินค้าเรามีพร้อมส่งนะคะ ตอนนี้ หรือติดตามเราได้ที่เพจนะคะSK88 Shop ติดตามเข้ามาได้นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้หลังบ้านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ